ครับวันนี้นะครับกระผมหนุ่มเสือนะครับก็จะนำเรื่องนะครับประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านร่องกล้านะครับ มานำเรียนให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับได้ฟังกันนะในช่วงนี้ทางช่อง YouTube ของกระผมหนุ่มเสือครับ สำหรับหมู่บ้านร่องกล้านะครับก็เป็นบ้านของพี่น้องชาวเขาเผ่าม้งนะครับ ซึ่งในช่วงก่อนนะครับในยุคก่อน ที่ตั้งของหมู่บ้านร่องกล้าไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้นะครับไม่มีหมู่บ้านตรงนี้นะครับ ก็ ก่อนที่จะ มาอยู่ตรงนี้นะครับ พี่น้องชาวเขาเผ่าม้งนะครับอย่างเช่นบ้าน ป่าหวายป่าหญ้าภูทับเบิก ภูขี้เถ้านะครับนาสะอุ้งนะครับในพื้นที่ภูหินร่องกล้ารอยต่อสามจังหวัดตรงนี้นะครับก็ เคยเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ห้าร้อยสิบเอ็ดในช่วงนั้นนะครับคือเขาได้ละทิ้ง หมู่บ้านเดิมของตัวเองนะครับดังกล่าวนะครับเข้าไป อยู่ในป่ากับ กอมกับ กลุ่มของคอมมิวนิสต์นะครับก็ เลยว่า ได้เกิดการสู้รบกันขึ้นตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบ มาจนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็สิบกว่าปีนะครับ ดังนั้นพอถึง สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า นะครับ ปลายปี พี่น้องชาวเขาเผ่าม้งนะครับก็เข้าร่วมเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ตามนโยบายที่ หกสิบหกทับสองห้าสองสาม หรือตามคำสั่งของสำนักนายกรัฐมนตรีที่ หกสิบหกทับสองห้าสองสาม นะครับ เข้าร่วมเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับทางการก็ได้ดำเนินการ จัดตั้งหมู่บ้าน ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยให้ และก็จัดที่ทำกินให้นะครับก็คือ บ้านห้วยน้ำไซนะครับทางขึ้นมาที่ อุทยานนะครับแล้วก็ทั้งบ้านภูทับเบิก นะครับบ้าน ร่องกล้าบ้านตูค้อนะครับนะเป็นหมู่บ้านผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยหรือใครจะไปอยู่ที่ ต่างจังหวัดอย่างเช่นไปอยู่ที่เขกน้อยไปอยู่จังหวัดตากนะครับก็เยอะนะครับ ดังนั้นว่า หมู่บ้านผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยบ้านร่องกล้านะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ อยู่ใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับซึ่งทางการทหารแล้วก็หน่วยงานของป่าไม้นะครับ มาร่วมสำรวจแล้วก็จัดตั้งหมู่บ้านผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยขึ้น ให้กับพี่น้องชาวเขาเผ่าม้งที่บ้านร่องกล้าตรงนั้นนะครับแล้วก็มีการเปิดรับสมัคร คนไทยพื้นราบนะครับที่อยู่ในเขตแทรกแซงของพรรคคอมมิวนิสต์ที่ภูหินร่องกล้า เข้ามาร่วมนะครับเป็นประชาชนในหมู่บ้านร่องกล้าด้วยนะครับก็คือแถวตำบลหินฮาวนะครับบ้านวังว่าวังรู นะครับทางฝั่งอำเภอหล่มเก่านะครับที่อยู่ในเขตแทรกแซงของพรรคคอมมิวนิสต์ ภูหินร่องกล้าคือหมู่บ้านพื้นที่สีชมพูนะครับเข้ามาอยู่ร่วมกับพี่น้องชาวเขาเผ่าม้ง นะครับที่เคยเป็นแนวร่วมของพรรคคอมมิวนิสต์จริงๆด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ ทางการทหารนะครับก็ได้ดูแลนะครับกลุ่ม หมู่บ้านผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยตรงนี้อยู่นะครับก็คือมีฐานที่ตั้งอยู่ที่ฐานปฏิบัติการฐานพัชรินปัจจุบันนี้นะครับนะที่ภูหินร่องกล้านะครับ และพี่น้องชาวไทยพื้นราบนะครับที่ขึ้นมาอยู่ก็เป็นจำนวนมาก แต่ถ้าว่า พื้นที่ บริเวณดังกล่าวนะครับหมู่บ้านร่องกล้าเนี่ยในช่วงแล้งนะครับ ก็มีไฟป่าไหม้ไฟป่าไหม้เข้านะครับ ตามพื้นที่ไร่อะไรต่างๆที่เป็นทุ่งหญ้าคา ระเบิดนะครับ ลูกคอลูกระเบิดที่หลงเหลืออยู่จากสงครามที่สู้รบกันนะครับระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์กับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยหลงเหลืออยู่ก็ได้ระเบิดนะครับทุกวันเลยเดี๋ยวก็ระเบิดตูมตามตูมตามอยู่รอบๆนะครับ ทำให้คนไทยพื้นราบนะครับซึ่ง สมัครเข้ามาอยู่นะครับ ได้อพยพกลับหนีกลับนะครับนะไม่รับที่ทำกินนะครับเพราะว่าที่บ้านก็มีอยู่ประมาณนั้นนะครับดังนั้นก็คงเหลือแต่ พี่น้องชาวเขาเผ่าม้งแล้วก็คนไทยพื้นราบบางส่วนนะครับที่ไม่หนีนะครับทนสู้อยู่มาตั้งแต่สมัยนู้นนะครับนะก็เลย เอ่อ เอ่อได้ดีได้ดีกันถึงทุกวันนี้นะครับนะพี่น้องชาวบ้านร่องกล้านะครับนะเพราะว่าเป็นหมู่บ้าน แหล่งท่องเที่ยวนะครับนะที่นักท่องเที่ยวรู้จักกันนะครับดังนั้นว่าประวัติความเป็นมาของบ้านร่องกล้านะครับก็คือหมู่บ้านผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับทางการได้จัดตั้งให้นะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ หก นะครับคือต้นปีนะครับอ่าคือปลายปีสองห้านี่แหละนะครับพอจัดตั้งหมู่บ้านผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับแล้วเสร็จนะครับ ทางการก็ได้สำรวจพื้นที่ นะดังที่เหลือนะครับรอบๆเนี่ยหมู่บ้านเนี่ย ได้ดำเนินการจัดตั้งให้เป็นอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับนะอันนี้ก็ทำความเข้าใจกับ ท่านผู้ฟังนะครับก็คือหมู่บ้านร่องกล้าอยู่ใจกลางอุทยานภูหินร่องกล้าแต่ไม่ใช่พื้นที่อุทยานนะครับแต่มีอุทยาน ล้อมรอบอยู่นะครับมาประมาณนี้นะครับก็จึง หลายๆท่านรู้จักว่าหมู่บ้านสีชมพูนะครับหรือ ไปเที่ยวมุมบ้านญี่ปุ่นอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าในช่วงหน้าหนาวซากุระบานนะครับในหมู่บ้านเนี่ยมีซากุระนะครับกระจัดกระจายอยู่นะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่วัดป่าภูหินร่องกล้านะครับอ่าแล้วก็เดินขึ้นไปหลังวัดเนี่ยจะมองจากมุมสูงนะครับเห็นหมู่บ้าน ร่องกล้าเนี่ยคล้ายกับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับจึงเรียกว่ามุมบ้านญี่ปุ่นนะครับอ่ะเอาไว้ช่วงหน้าหนาวนะครับซากุระ บานนะครับก็ขึ้นมาเที่ยวชม มุมบ้านญี่ปุ่นกันตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือประวัติความเป็นมาของบ้านร่องกล้านะครับก็นำเรียนให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะได้เข้าใจในช่วงนี้นะครับเอาละครับ สำหรับช่วงนี้ครับก็ไว้เพียงนี้ก่อนเอาไว้โอกาสหน้ากระผมหนุ่มเสือจะนำเรื่องต่างๆครับมาเรียนให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สวัสดีครับ